สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ช่องศรีวิชัย-ธนบัตรและเหรียญขอนำเสนอ 11 ลักษณะธนบัตรเลขสวยนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสม สำหรับลักษณะแรกนะคะเป็น เลขมงคลนะคะซึ่งมีเลข 9 อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีเลข 9 อยู่ข้างหลังซึ่งเป็นลักษณะเด่นของ คนไทยนะคะที่จะเชื่อเรื่องของความก้าวหน้าแล้วก็เลข 9 นะคะ ส่วน ลักษณะที่2นะคะจะเป็นเลขตองนะคะ ธนบัตรที่เรานำมาให้เป็นตัวอย่างนะคะจะมีเลขตองแล้วก็เป็นเลขมงคลด้วยก็คือเลข 9 นะคะ เลขตองนักสะสมรุ่นใหม่อาจจะคิดว่าเป็นเลขที่เหมือนกันเรียงกัน3ตัวติดกันนะคะแต่นักสะสมรุ่นเก่านะคะจะรู้ว่าเลขตองนั้นจะมีลักษณะที่เป็นเลขชุดเดียวกันทั้งหมดนะคะ สำหรับต่อไปจะเป็นเลขเรียงนะคะ ซึ่งตัวอย่างของเลขเรียงเนี่ยค่อนข้างจะหายากเนื่องจาก นักสะสมก็จะเก็บไว้นะคะ สำหรับที่เรานำมาให้เป็นตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเลขเรียงแต่จะเป็นเลขเรียง จากด้านหลังนะคะก็คือ 1 2 3 4 5 6 7นะคะเป็นเลขเรียงจากด้านหลัง ส่วนฉบับที่4นะคะ จะเป็นเลขมังกรนะคะ ตามตัวอย่างธนบัตรที่เรานำมาให้ดูจะเป็นเลขเรียง7 8 9ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นเลขที่มีพลังแล้วก็มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ลักษณะต่อไปจะเป็น เลขหงส์นะคะเลขหงส์ก็คือจะมีเลข2แล้วก็8แล้วก็9นะคะสำหรับเลข2ก็จะบ่งบอกถึงความอ่อนโยนนะคะ8และ9ก็จะบ่งบอกถึง ความมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ต่อไปจะเป็นเลข ลักษณะที่6นะคะจะเป็นเลขเราเรียกว่าเลขซ้ำนะคะแต่ลักษณะที่นำมาเป็นตัวอย่างเนี่ยจะมีซ้ำเลข8แต่ว่าไม่ทั้งหมดนะคะจะมีเลข2อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเลขซ้ำ ส่วน ลักษณะที่7นะคะจะเป็นเราเรียกว่าเลขกระจก เลขกระจกก็คือกลุ่มชุดตัวเลขที่มีการเรียงตัวเข้าหาตัวเลขกลางนะคะแล้วก็สะท้อนกลับเป็นเลขชุดเดียวกันลักษณะคล้ายกับเรามองกระจกค่ะ สำหรับลักษณะที่8นะคะ เราเรียกว่าเลขหลักหน่วยค่ะจะเห็นว่าจะมี0 0 0 0 0แล้วก็1นะคะ ก็จะเป็นหลักที่เป็นหลักแรก สำหรับลักษณะต่อไปจะเป็นลักษณะที่9นะคะเราเรียกว่าเลขหลักล้าน ก็คือ เป็นเลขถ้วนนะคะ1ล้านถ้วนค่ะ สำหรับลักษณะที่10เราเรียกว่าเลขหามนะคะลักษณะของเลขหามก็คือ จะสังเกตเห็นว่าเลขตัวหน้ากับตัวหลัง ค่ะจะเหมือนกันนะคะแล้วก็เลขตรงกลางจะเป็นเลขชุดเดียวกันคือเหมือนกัน สำหรับลักษณะที่11นะคะเราเรียกว่าเลขสลับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีเลข2ตัวนี้สลับกันเป็นคู่นะคะ อย่างเช่นที่เราเอามาให้เป็นตัวอย่างก็จะเป็น080808นะคะ สำหรับราคาซื้อขายของธนบัตรเลขสวยนะคะก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะ หลักๆก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของสภาพการเก็บรักษานะคะรูปแบบนะคะ ความเก่าของธนบัตรค่ะแล้วก็ราคาของ ผู้ซื้อและผู้ขายที่จะตกลงกันนะคะสำหรับธนบัตรที่เป็นเลขสวย การหมุนเวียนใช้ในตลาดก็จะน้อยนะคะเพราะว่านักสะสมก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีธนบัตรเลขสวยนะคะก็ควรเก็บสะสมไว้นะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ